ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์และกดติดตามเป็นกำลังใจให้พวกเราได้นะครับ เมื่อสามีภรรยาคู่หนึ่งได้รับพี่เลี้ยงเด็กวัย 18 เข้ามาในบ้าน เธอทั้งน่ารักทั้งขยัน แถมยังดูแลลูกของตัวเองได้เป็นอย่างดี แต่ทว่าด้วยความไม่ไว้ใจ คนเป็นแม่จึงได้ติดกล้องวงจรปิดเอาไว้ในบ้าน แล้วนั่นก็ทำให้พวกเขาได้เห็นพฤติกรรมที่ไม่ปกติ ความผิดแปลกที่นำไปสู่ความหลอนแบบหักมุม เรียกได้ว่าเหตุการณ์ในครั้งนี้ ต้องทำให้ทั้งสองสามีภรรยาจำไปจนวันตาย แนนซี่แคมพี่เลี้ยงซ่อนหลอน เรื่องราวความสยองทั้งหมดเริ่มต้นที่ครอบครัวครอบครัวหนึ่ง เราจะมาอยู่กับลินดา มาร์คและโคอี้สามพ่อแม่ลูกครอบครัวแสนอบอุ่น โดยพวกเขานั้นก็มีพี่เลี้ยงเด็กรุ่นใหญ่อย่างคุณยายบาบาร่า โดยเธอคนนี้ก็คอยดูแลโคอี้มาตลอดหลายปี อันเนื่องมาจากว่าลินดาเธอต้องทำงานบริษัท ส่งผลทำให้ไม่มีเวลาเลี้ยงดูลูกสาวในตอนกลางวัน แล้วในคืนนี้เอง สามีมาร์คก็ได้พาภรรยาอย่างลินดา ออกไปทานดินเนอร์กันที่ร้านอาหารสุดหรูแห่งหนึ่ง โดยทั้งสองคนก็ได้ฝากคุณยายบาบาร่าให้เธอช่วยดูแลลูกสาวเหมือนดังเช่นที่ผ่านมา แต่ทว่าในคืนนี้มันก็เกิดเรื่องร้ายแรงขึ้น เมื่อคุณยายบาบาร่าที่มีอายุมากเกินไป เธอดันปล่อยให้โคอี้ลุกไปต้มมาม่าด้วยตัวเอง ถึงแม้ว่าคุณยายจะพยายามเข้าไปห้ามแล้ว แต่นั่นก็สายเกินไปทำให้น้ำที่เดือด100 องศาในหม้อมันกระเด็นลวกมือน้องโคอี้ไปเต็มๆรินดากับมาร์คพอทั้งสองคนรู้ข่าวก็รีบกลับมาที่บ้านทันที พอมาถึงเจ้าหน้าที่กู้ภัยก็บอกว่าลูกสาวคุณไม่ได้บาดเจ็บอะไรมา แต่คุณยายพี่เลี้ยงเด็กนี่สิผมว่าควรพาเธอไปหาหมอดีกว่า เพราะดูเหมือนคุณยายเธอจะมีอาการความจำเสื่อมอยู่ด้วย ฉากต่อมารินดาก็ขึ้นไปสั่งลากับบาบาร่า เพราะต่อไปนี้รินดาคงไม่อาจไว้ใจให้คุณยายดูแลลูกสาวของตัวเองได้อีกต่อไป บาบาร่าเมื่อรู้เธอถึงกับร้องไห้ออกมา เพราะนอกจากการเลี้ยงเด็กจะเป็นงาน บาบาร่าเธอก็ยังผูกพันกับโคอี้มากๆ ฉากต่อมารินดาก็มาปรึกษากับมาร์คว่าจะเอายังไงต่อดี เพราะตอนนี้คนที่มีรายได้ก็มีแค่ลินดาเท่านั้น ส่วนมาร์คก็กำลังปรับปรุงบ้านอีกหลังเพื่อหวังว่าจะขายมันได้ แล้วหากรินดาต้องลาออกจากงานมาเลี้ยงลูกละก็ งานนี้มีหวังได้กินแกลบกันแน่ๆ รินดาเลยเสนอต่อว่า งั้นคงต้องหาพวกวัยรุ่นมาดูแลลูกของเราแล้วล่ะ แต่มาร์คก็ไม่ค่อยชอบใจเท่าไหร่ เพราะเขากลัวพวกวัยรุ่นจะพาลูกตัวเองเสียเปล่าๆ1 เดือนต่อมารินดาเธอก็ยังคงไปทำงานปกติ ส่วนมาร์คเขาก็พาลูกสาวมาอยู่ด้วยกันในบ้านที่กำลังมีการต่อเติม แน่นอนว่าตามสถานที่ก่อสร้างแบบนี้ ก็ต้องมีอุปกรณ์ช่างที่เด็กไม่ควรจะมาอยู่ใกล้ แล้วสิ่งที่โคลอี้ดันหยิบขึ้นมาเล่น มันก็คือปืนยิงตะปู เห็นฉากนี้ผมละเสียวจริงๆ เสียวน้องโคลอี้จะทำปืนลั่นเข้าคางตัวเอง แต่แล้วจู่ๆก็เหมือนมีนางฟ้ามาโปรด มีใครสักคนยื่นมือเข้ามาหยุดโคลอี้เอาไว้ได้ทัน จากนั้นโคลอี้เธอก็เดินมาหาพ่อพร้อมกับสาวสวยแสนน่ารักนามว่าเฮเธอร์ไอ้เจ้ามาร์คพอเห็นก็ทำหน้าเขินพยายามเก็บอาการเอาไว้ จากนั้นเฮเธอร์ก็พูดขึ้นมาว่าฉันไปเห็นลูกของคุณกำลังเล่นปืนยิงตะปูอยู่พอดีไอ้เจ้ามาร์คพอรู้มันก็ดุลูกตัวเองไปนิดหน่อยจากนั้นเฮเธอร์ก็ถามเรื่องแผลของโคอี้ที่แขนว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไงโคอี้ก็บอกว่าโดนน้ำร้อนลวกเพราะแผลนี่แหละถึงโดนเพื่อนที่โรงเรียนล้อประจำเฮเธอร์พอเห็นว่าโคอี้กำลังเสียใจหล่อนก็บอกว่ามันเท่ออกจะตายฉันเองก็มีแผลเป็นด้วยเหมือนกันพูดจบเฮเธอร์ก็โชว์ขาอ่อนให้ทั้งสองคนได้ดูแล้วบอกว่ามันชอบมีเด็กผู้ชายนิสัยเสียมาแกล้งเธอฉากต่อมาตัดมายังที่บ้านพอรินดากลับมาเห็นเฮเธอร์ไอ้เจ้ามาก็บอกว่าเธอคนนี้ไงจะมาเป็นพี่เลี้ยงเด็กให้กับลูกของเราเฮเธอร์ก็บอกใช่ค่ะตอนนี้หนูกำลังเก็บเงินไปเรียนมหาลัยปีหน้าจากนั้นโคอี้ก็พาเฮเธอร์ขึ้นไปอยู่กันบนห้องส่วนด้านรินดาเธอก็บอกมาร์คไปว่าเราจะไว้ใจคนนี้ได้ยังไงเด็กคนนี้เป็นใครก็ไม่รู้แต่มาร์คก็บอกว่าลองหน่อยเถอะนาเราลองสัมภาษณ์เธอดูก่อนแล้วที่สำคัญเธอก็เป็นคนแถวนี้ด้วยฉากต่อมาลินดากับมาร์คก็เริ่มการสัมภาษณ์เฮเธอร์ด้วยสิ่งที่ลินดาถามเฮเธอร์เลยก็คือหนูมีประสบการณ์มาก่อนหรือเปล่าเฮเธอร์ก็บอกว่าแน่นอนคุณลองติดต่อไปที่ครอบครัวตามเบอร์นี้ได้เลยพวกเขาจะบอกคุณเองว่าฉันทำงานดีมากแค่ไหนสรุปสั้นๆจากการสนทนาของทั้ง3คนดูเหมือนว่าเฮเธอร์เธอก็สามารถสื่อสารได้เป็นอย่างดีสามารถพูด present ตัวเองได้เก่งมากๆทั้งพูดชมรินดาที่ทำงานอยู่ในบริษัทใหญ่โตชมมาร์คที่ขยันทำงานกระทั่งชมโคอี้ที่เป็นเด็กน่ารักมากๆดูท่าเฮเธอร์คงอยากได้งานนี้มากจริงๆแหละฉากต่อมาก่อนเข้านอนรินดาเธอก็กดเบอร์โทรศัพท์ติดต่อไปยังครอบครัวที่เฮเธอร์ทิ้งเบอร์เอาไว้ให้ปลายสายก็บอกว่าเฮเธอร์เธอเป็นคนน่ารักมากๆเธอเลี้ยงลูกของฉันตั้ง3คนได้อย่างสบายคุณโชคดีมากเลยนะที่เฮเธอร์ได้เจอกับลูกของคุณพอวางสายโทรศัพท์รินดาก็บอกมาร์กว่านี่เป็นรีวิวที่ดีมากๆแต่นี่มันก็แค่รีวิวจากคนแปลกหน้าที่ชมคนแปลกหน้าอีกทีฉะนั้นถ้าคุณอยากให้เฮเธอร์มาทำงานที่บ้านของเราเราเองก็ต้องติดตั้งกล้องวงจรปิดเอาไว้เหมือนกับหนังแนนซี่เกรซที่ฉันชอบยังไงล่ะจากนั้นลินดาก็รีบโทรไปนัดเฮเธอร์ให้เธอมารับโคอี้ตอนบ่าย 3ที่หน้าโรงเรียนได้เลยส่วนด้านเฮเธอร์พอรู้ว่าตัวเองจะได้ไปทำงานกลายเป็นว่าใหญ่คนนี้มันก็กำลังทำหน้าหมั่นเคี้ยวแล้วหล่อนก็พยายามเกรงลำคอตอบไปว่าฉันยินดีมากๆที่ฉันจะได้เป็นคนเลี้ยงดูโคอี้บ่ายวันต่อมาหลังจากโคอี้เลิกเรียนในระหว่างที่น้องกำลังยืนรอพี่เลี้ยงคนใหม่จู่ๆมันก็มีเพื่อนของโคอี้เข้ามาล้อน้องเรื่องแผลเป็นแต่แล้วทันใดนั้นเฮเธอร์ก็เข้ามาทำหน้าดุใส่เด็กคนนั้นไอเด็กผู้ชายคนนี้พอโดนด่าน้องก็ทำหน้าเหมือนจะร้องไห้แล้วรีบปั่นจักรยานหนีไปทันทีฉากต่อมาแต่มายังด้านรินดาเธอก็มาถามซื้อกล้องวงจรปิดที่สามารถอัดได้ทั้งภาพและเสียงจากที่ร้านแต่คนขายก็บอกว่าอัดได้แค่ภาพเท่านั้นถ้าคุณอัดเสียงด้วยมันผิดกฎหมาย หลายวันต่อจากนั้นรินดาเธอก็เล่นทำงานไปดูกล้องวงจรปิดไปตลอดวันเฮเธอร์เองก็สามารถทำหน้าที่เป็นพี่เลี้ยงเด็กให้กับโคลอี้ได้เป็นอย่างดีแต่แล้ววันหนึ่งคุณยายบาบาร่าที่แอบมาส่องอยู่หน้าบ้านหลายวันหล่อนก็แอบมาคุยเล่นกับโคลอี้จนได้แล้วพอเฮเธอร์เห็นเธอก็ตกใจถึงขนาดทำแก้วในมือตกลงมาแตกจากนั้นเฮเธอร์ก็บอกให้โคลอี้กลับเข้าไปในบ้านก่อนอย่าคุยกับคนแปลกหน้าสิแม่หนูโคลอี้ก็บอกว่านี่คือคุณยายบาบาร่าคนที่หนูเล่าให้ฟังไงหลังจากโคลอี้เข้าไปในบ้านคุณยายบาบาร่าก็พยายามบอกว่าฉันแค่มาเยี่ยมแต่ยายเฮเธอร์ถึงเล่นทำหน้าดุตาโตและพูดอัดใส่หน้าคุณยายบาบาร่าไปว่าทุกคนในบ้านหลังนี้เขาเกลียดคุณไม่มีใครต้องการคุณอีกต่อไปคุณมันทุเรศเป็นแค่ยายแก่ที่ดูแลตัวเองแทบไม่ได้คุณยายพอโดนด่าขนาดนี้เธอถึงกับร้องไห้แล้วรีบขับรถออกไปทันทีวินาทีเดียวกันรินดาก็ขับรถเข้ามาพอดีอีตอแหล่เฮเธอร์ก็ทำหน้าเศร้าแล้วพูดออกมาว่าคุณยายบาบาร่าเธอเข้ามาด่าฉันเธอด่าว่าหนูมาแย่งงานของตนเองไปรินดาที่ไม่รู้เรื่องหาเหวอะไรเธอก็ใช้มือทั้งสองข้างโอบกอดเฮเธอร์เอาไว้แล้วบอกไปว่าคุณยายบาบาร่าเธอแก่มากแล้วล่ะแล้วเพื่อเป็นการขอโทษคืนนี้หนูอยู่ทานข้าวกับพวกเราเลยนะเฮเธอร์พอเห็นว่าความสัมพันธ์กับครอบครัวนี้มันคืบหน้าไปมาหล่อนก็แอบยิ้มออกมาเบาๆฉากต่อมาในระหว่างที่ทั้ง4คนกำลังกินข้าวกันอยู่จู่ๆก็มีโทรศัพท์โทรเข้ามาแล้วคนที่เดินไปรับสายก็เป็นเฮเธอร์ปรากฏว่าปลายสายก็เป็นคุณยายบาบาร่าเธอพยายามจะโทรเข้ามาขอโทษรินดาอีกครั้งแต่ยายเฮเธอร์ที่ถือสายโทรศัพท์อยู่มันก็ได้สาปแช่งไล่ให้คุณยายไปตายซะพอวางสายโทรศัพท์เฮเธอร์ก็บอกรินดาว่าพวกขายตรงโทรมาน่ะมันช่างน่ารำคาญมากๆคุยไปคุยมารินดาก็บอกพรุ่งนี้เธอจะลองโทรหาคุณยายบาบาร่าถึงเธอจะสติไม่ค่อยดีแล้วแต่ยังไงบาบาร่าก็สนิทกับพวกเรามากๆปล่อยคุณยายไว้แบบนี้คงน่าเป็นห่วงแย่อีเจ้าเฮเธอร์มันก็ฝืนยิ้มตอบไปว่าดีแล้วค่ะฉากต่อมาแต่ไปยังบ้านของคุณยายบาบาร่าในระหว่างที่เธอกำลังนั่งดูทีวีอยู่นั้นจู่ๆเธอก็ได้ยินเสียงเหมือนคนเดินอยู่ในบ้านด้วยความสงสัยคุณยายบาบาร่าจึงปิดทีวีเพื่อเงี่ยหูฟังทันใดนั้นก็มีเงาของใครสักคนเดินผ่านหน้ากล้องแล้วภาพก็ตัดไปเช้าวันต่อมารินดาเธอก็ได้รับสายจากตำรวจเพื่อแจ้งการฆ่าตัวตายของบาบาร่าขณะเดียวกันที่ด้านมาร์คเขาก็กลับมาเอาไขควงที่บ้านแล้วนั่นก็ทำให้มาร์คได้เห็นเฮเธอร์กับลูกสาวที่ทั้งสองคนกำลังเล่นน้ำกันจนเปียกโชกแล้วด้วยเสื้อผ้าของเฮเธอร์ที่เป็นสีขาวไอ้เจ้ามาร์คมันก็เลยพยายามหลบสายตาเอาไว้ไม่ให้ตัวเองดูเป็นผู้ใหญ่ที่แย่เกินไปไม่นานนักพอรินดากลับมาถึงบ้านเธอก็เข้าไปถามเฮเธอร์ว่าเมื่อวานก่อนคุณยายบาบาร่าได้คุยอะไรกับหนูบ้างหรือเปล่ายายเฮเธอร์ก็บอกว่าไม่เลยส่วนใหญ่คุณยายแค่เอาแต่ด่าฉันมากกว่าหนูว่าไม่แปลกหรอกที่คนโรคประสาทแบบนั้นจะฆ่าตัวตายรินดาพอได้ฟังคำพูดของเฮเธอร์ก็งงหน่อยๆเพราะฉันยังไม่ได้บอกเธอเลยนะว่าคุณยายบาบาร่าเธอฆ่าตัวตายแต่ไม่ทันที่เฮเธอร์จะได้ตอบข้อสงสัยของรินดาไอ้เจ้ามาร์คมันก็เรียกให้ภรรยารีบไปงานศพกันได้แล้ว ฉากต่อมาหลังจากลินดากลับมาจากงานศพเธอก็เล่าให้มาร์คฟังว่าตอนฉันอยู่ในงานฉันได้เจอเพื่อนเก่าที่มีลูกเรียนอยู่โรงเรียนเดียวกับเฮเธอร์แต่ที่น่าแปลกเลยก็คือคนพวกนั้นไม่มีใครยักรู้จักเฮเธอร์เลยสักคนไอ้เจ้ามาร์คก็บอกว่าคิดมากเกินไปแล้วนาโรงเรียนมันใหญ่สักขนาดนั้นใช่ว่าจะมีพี่เลี้ยงเด็กคนเดียวสักหน่อยพอเปิดประตูเข้ามาในบ้านปรากฏว่าเฮเธอร์ดันทำความสะอาดบ้านใหม่ทั้งหลังจนเอี่ยมเลยลินดาพอเห็นแบบนี้เธอก็รู้สึกโกรธมากๆแล้วจากนั้นเธอก็เดินเข้าไปตำหนิเฮเธอร์เพราะเราจ้างเธอมาดูแลแค่เรื่องของโคลอี้หนูไม่จำเป็นต้องมาทำงานบ้านพวกนี้เลยเพราะนี่มันเป็นของส่วนตัวของครอบครัวเราเฮเธอร์พอโดนด่าเธอก็บีบน้ำตาวิ่งออกไปจากบ้านทันทีจากนั้นก่อนลินดาจะเข้านอนเธอก็ลองเปิดดูวิดีโอจากกล้องวงจรปิดนั่นจึงทำให้ลินดางงเข้าไปใหญ่เพราะถ้าดูจากในกล้องโคลอี้เธอเล่นนั่งคุยกับเฮเธอร์ตั้ง3ชั่วโมงเป็น3ชั่วโมงที่ไม่ลุกไปไหนเลยไอ้เจ้ามาร์คก็บอกคุณคิดเยอะไปแล้วนาเช้าวันต่อมารินดาก็พยายามถามลูกไปว่าเมื่อวานหนูคุยอะไรกับเฮเธอร์โคอี้ก็บอกว่าเราแค่นั่งดูหนังกันค่ะจากนั้นรินดาก็ถามต่อไปว่าแล้วได้ซ้อมไวโอลินบ้างหรือเปล่าที่หนูจะขึ้นแสดงในงานโรงเรียนไงแม่หนูโคอี้ก็ตอบว่าไม่เพราะต่อไปนี้หนูจะไปเล่นไวโอลินอีกแล้วหนูจะฝึกเป็นนักแสดงตามที่เฮเธอร์บอกส่วนไข่เจียวของแม่แม่ก็ไม่ต้องทำก็ได้ค่ะเพราะเฮเธอร์ทำไข่เจียวอร่อยกว่าไม่นานนักพอเฮเธอร์มาถึงรินดาก็เดินตรงเข้าไปถามเธอว่าเมื่อวานหนูคุยอะไรกันกับลูกฉันตั้ง3ชั่วโมงเฮเธอร์พอได้ยินแบบนี้เธอก็งงโคลอี้บอกคุณงั้นเหรอคะไม่มีอะไรมากหรอกค่ะก็แค่เฮเธอร์เธอสงสัยเรื่องการตายของคุณยายบาบาร่ารินดาที่ตอนนี้รีบไปทำงานเธอก็สั่งเฮเธอร์ไปว่าให้ฝึกซ้อมไวโอลินให้โคลอี้ด้วยเข้าใจไหมอย่าได้สอนลูกของฉันเรื่องการแสดงอะไรของเธอเด็ดขาดไม่นานนักพอรินดาออกไปจากบ้านอียายเฮเธอร์มันก็โกรธตาลุกเป็นไฟแล้วก็เดินค้นหาไปรอบห้องรับแขกนั่นจึงทำให้เฮเธอร์ได้เจอกับกล้องที่ลินดาแอบซ่อนเอาไว้แล้ว ฉากต่อมาแต่ไปยังด้านมาร์คในระหว่างที่เขากำลังพาลูกค้าเข้ามาดูในบ้านจู่ๆหลอดไฟโคมระย้าที่เขาติดเอาไว้มันก็ดันระเบิดลูกค้าทั้งสองคนพอเจอแบบนี้ก็วิ่งหนีออกไปทันทีไอ้เจ้ามาร์คก็พยายามวิ่งตามไปจนตัวเองหกล้มพอออกไปหน้าบ้านมาร์คก็รู้สึกเสียใจเป็นอย่างมากจึงโทรไปหารินดาแต่ทว่ารินดาเธอก็ไม่ว่างคุยด้วยเพราะตอนนี้เธอกำลังติดงานอยู่ฉากต่อมาพอมาร์กกลับมาถึงบ้านเฮเธอร์ก็รีบเข้าไปดูว่าเขาเป็นอะไรหรือเปล่าทำไมถึงเดินกระเพกแบบนั้นไอ้เจ้ามาร์กก็บอกว่าไม่ต้องมาดูแลฉันก็ได้เราไม่ได้จ้างให้คุณมาทำอะไรแบบนี้แต่แม่เฮเธอร์ขี้อ่อยนี่หล่อนก็ดึงดันจะช่วยมาร์กให้ได้คุณคงทำงานมาหนักสิท่าวันนี้ฉันเองก็หนักมากเหมือนกันทะเลาะกับแฟนมาน่ะไอ้เจ้ามาร์กเลยถามว่าทะเลาะกันเรื่องอะไรล่ะเฮเธอร์ก็บอกว่าฉันอยากสร้างครอบครัวกับใครสักคนหนึ่งแต่เหมือนคนรักของเธอก็จะสนใจแต่เรื่องงานไอ้เจ้ามาร์คที่ได้ฟังมันก็รู้สึกจุกหน่อยๆเพราะมันคล้ายกับเรื่องของตัวเองชอบกลคุยไปคุยมาเฮเธอร์ก็รินไวน์ให้มาร์คดื่มส่วนตัวเธอนั้นก็ดื่มด้วยเหมือนกันแล้วเมื่อบรรยากาศมันพาไป เฮเธอร์ก็โน้มตัวเข้ามาใกล้ๆเหมือนว่าจะจูบมาร์คให้ได้ไอ้เจ้ามาร์คพอเจอแบบนี้มันก็รีบถอยออกมาแล้วบอกให้เฮเธอร์กลับบ้านได้เลยแต่ว่ายัยเฮเธอร์ก็ยังไม่กลับไปแถมรอนยังพูดเรื่องกล้องวงจรปิดที่ลินดาแอบติดเอาไว้ด้วยแต่ว่าฉันเองก็ไม่ได้โกรธพวกคุณหรอกนะเข้าใจได้เพราะพ่อแม่ย่อมเป็นห่วงลูกเป็นเรื่องปกติแต่มีสิ่งหนึ่งที่อยากถามคุณเลยก็คือคุณเคยแอบดูฉันบ้างหรือเปล่ามาร์คที่ตอนนี้เริ่มทนไม่ไหวกับท่าทีของเฮเธอร์เขาก็พูดย้ำอีกทีว่าให้เธอกลับบ้านไปซะฉากต่อมาพอมาขึ้นมาบนห้องนอนด้วยความสงสัยมันจึงลองเปิดกล้องดูสิว่ามันมีอะไรกันแน่ปรากฏว่าณตอนนี้ที่ห้องรับแขกยายเฮเธอร์เธอก็เล่นโชว์กายกรรมเปลื้องผ้าอยู่ในห้องนั่งเล่นไอ้เจ้ามาร์คพอเห็นเขาก็พับหน้าจอลงอย่างเร็วพอตกดึกเมื่อรินดากลับมาย้อนดูเทปวิดีโอปรากฏว่าช่วงเวลาก่อนที่เฮเธอร์จะแก้ผ้าไฟล์วิดีโอมันก็ดัน error ซะอย่างนั้นทำให้ในเช้าวันต่อมารินดาเธอก็เลยไปซื้อกล้องวงจรปิดชุดใหม่มาติดเอาไว้ซะเลยฉากต่อมาเราจะมาอยู่กับรินดาที่ตอนนี้เธอกำลังเก็บข้าวเก็บของเพื่อรีบกลับบ้านเพราะในวันนี้โคลอี้เธอมีงานแสดงไวโอลินที่โรงเรียนส่วนด้านมาร์คเขาก็กำลังแต่งตัวเพื่อไปร่วมงานเฮเธอร์จึงเสนอหน้าเข้ามาช่วยเขาแต่งตัวจะได้หล่อๆแถมแม่หล่อนยังหว่านเสน่ห์ไปอีกทีให้มาร์คต้องการเธอมากขึ้นจากนั้นเฮเธอร์ก็ลงมาเตรียมสตาร์ทรถเพื่อพาทุกคนไปโรงเรียนทว่าสิ่งที่เธอทำก็หาใช่มีแค่นั้นไม่เฮเธอร์หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาบีบน้ำตาและโทรหา 911 ดูทรงแล้วยายนี่คงวางแผนอะไรอยู่แน่ๆขณะเดียวกันรินดาที่กำลังขับรถมาที่บ้านปรากฏว่าเธอก็โดนตำรวจเรียกให้จอดรถเนื่องจากมีคนแจ้งว่าเธอเป็นผู้ต้องสงสัยคดีลักพาตัวเด็กรินดาก็พยายามอธิบายอยู่นานแสนนานแล้วนั่นก็ทำให้เธอไปร่วมงานแสดงของโคอี้ไม่ทันจนได้ฉากต่อมาพอลินดากลับมาถึงบ้านเธอก็โดนลูกน้อยใส่เพราะคุณแม่ไม่ยอมไปดูงานแสดงของหนูแล้วพอโคลอี้วิ่งขึ้นไปบนห้องรินดาก็ถามเฮสเธอร์ว่าทำไมถึงไม่แสดงไวโอลินเฮสเธอร์หล่อนก็หันหน้าไปทางมาร์คเป็นการบอกอ้อมๆว่ามาร์คเป็นคนตัดสินใจจากนั้นรินดาก็ถามต่อว่าฉันสงสัยอะไรเกี่ยวกับเธอบางอย่างตกลงแล้วเธอเคยเรียนที่โรงเรียนเดอรี่ไฮจริงๆใช่ไหมอีใหญ่เฮเธอร์พอโดนถามถึงเรื่องในอดีตหล่อนก็ทำตาโตแล้วเอาแต่เงียบรินดาเลยบอกงั้นเราคงต้องโทรหาพ่อแม่หนูหน่อยแล้วล่ะมาดูกันสิว่าพ่อแม่ของเธอจะว่ายังไงบ้างเฮเธอร์พอได้ยินคำว่าพ่อแม่หล่อนก็บอกว่าอย่าทำแบบนั้นความจริงแล้วหนูไม่ได้เป็นคนแถวนี้และหนูก็หนีออกมาจากบ้านได้6 เดือนแล้วพ่อแม่ของหนูเขาเป็นคนที่โหดร้ายมากๆถ้าพวกคุณอยากให้หนูลาออกหนูก็จะออกแต่ขอร้องล่ะอย่าโทรหาพ่อกับแม่หนูเลยไอ้เจ้ามักเลยถามว่าแล้วทำไมถึงต้องโกหกกันด้วยเฮเธอร์ก็บอกว่าเพราะหนูอยากให้พวกคุณไว้ใจคือหนูบอกไปว่าหนีออกมาจากบ้านพวกคุณมีหวังไม่รับหนูเข้าทำงานแน่พูดจบเฮเธอร์ก็รีบเดินออกไปจากบ้านทันที ฉากต่อมารินดาก็ลองกดโทรศัพท์ไปหาครอบครัวที่เฮเธอร์เคยทิ้งเบอร์เอาไว้ให้ แต่ทว่าในครั้งนี้โทรไปมันก็ไม่มีคนรับสายโทรศัพท์ เพราะอันที่จริงคนที่ถือโทรศัพท์เครื่องนี้อยู่ มันก็คือยายเฮเธอร์เองนี่แหละ แล้วเมื่อติดต่อไม่ได้ รินดาก็เปลี่ยนมาเปิดดูไฟล์วิดีโอที่ถ่ายไว้หน่อยสิว่า วันนี้หนูโคลอี้ของฉันทำอะไรบ้าง แต่พอเปิดออกมาดูไฟล์วิดีโอดันโดนลบไปจนเกลี้ยง ไอ้เจ้ามาก็บอกว่านั่นฝีมือผมเอง ต่อไปผมไม่ยอมให้คุณทำอะไรแบบนี้อีกแล้ว เฮเธอร์เธอเป็นแค่เด็กที่น่าสงสารและมีปัญหา ดูอย่างคุณซีรินดา เมื่อตอนที่คุณอายุ 18 คุณยังเคยทำแท้งมาก่อนเลย ปัญหาของคุณมันร้ายแรงกว่าเฮเธอร์หลายเท่า รินดาพโดนมาร์คขุดเรื่องเก่าๆมาพูด รอนก็พยายามเถียงว่ามันไม่เกี่ยวกัน จะเอาเรื่องเก่านั้นมาพูดทำไม แล้วในระหว่างที่ทั้งสองคนกำลังเถียงกันอย่างเมามัน ปรากฏว่าอีเปรตเฮเธอร์หล่อนก็ได้แอบดูทั้งสองคนคุยกัน แถมเธอยังติดกล้องแบบบันทึกเสียงได้อีกด้วย แล้วที่พีคเลยก็คือ บ้านที่เฮเธอร์ใช้หลับนอนทุกคืนวัน มันก็คือห้องใต้หลังคาที่มาร์คกำลังต่อเติมอยู่นั่นเอง เช้าวันต่อมารินดาก็ได้เอาชื่อพ่อและแม่ของเฮเธอร์มามอบให้กับนักสืบคุณนักสืบก็ยินดีมากๆ แค่ทำการป้อนชื่อลงในระบบก็ค้นหาที่อยู่เจอแล้ว แล้วเรื่องน่าช็อกเลยก็คือ บ้านของเฮเธอร์อยู่ห่างจากที่นี่แค่ 60 ไมล์เอง รินดาไม่รอช้ารีบขับรถตรงไปที่นั่นทันที พร้อมกับโทรไปฝากข้อความที่บ้านบอกว่าคืนนี้เธอจะกลับไปช้า อีใหญ่เฮเธอร์ที่ยืนอยู่ตรงหน้าโทรศัพท์พอหล่อนรู้แม่นี่ก็ทำหน้ายิ้มกริ่มทันที ดูทรงแล้ววันนี้หล่อนคงกะจะเผด็จศึกเลยแน่ๆฉากต่อมาแต่ไปยังบ้านพ่อแม่ของเฮเธอร์ พอทั้งสองคนรู้ว่ารินดาได้เจอกับลูกตัวเอง พวกเขาก็รู้สึกดีใจกันมากๆ เพราะลูกสาวของเราหนีออกจากบ้านไปตั้งนานแล้ว รินดาเองก็ดีใจเช่นกัน ที่รู้ว่ามาหาทุกคน แต่พอคุณพ่อเปิดอัลบั้มรูปของเฮเธอร์ออกมาให้ลินดาดู รินดาก็ถึงกับตกตะลึง เพราะว่าในอัลบั้มรูปมันมีแต่รูปเฮเธอร์ใส่ชุดวาบหวิวถ่ายแบบเก็บเอาไว้เพียบ ดูทรงแล้วมันคงมีเป็นพันรูปแน่ๆ ด้วยความสงสัยลินดาก็ถามว่านี่มันคืออะไร ไอ้เจ้าลุงคนนี้ก็บอกว่าเฮเธอร์เขาเป็นเด็กน่ารัก คนเป็นพ่ออย่างผมก็ต้องคอยบันทึกการเจริญเติบโตของลูกเอาไว้สิ แถมเรายังวางแผนให้เฮเธอร์ได้เป็นนางแบบอีกด้วย รินดาพอเจอแบบนี้ก็รู้เลยทันทีว่า พ่อของเฮเธอร์ไม่ใช่คนจิตปกติแน่ ลินดาจึงพูดแกล้งโกหกไปว่า ในรูปนี้ไม่ใช่เฮเธอร์คนเดียวกับที่ฉันเจอ ฉันขอโทษด้วย พูดจบรินดาก็ออกไปจากบ้านทันที แต่ก่อนจะขึ้นรถคุณแม่ของเฮเธอร์ก็แอบกระซิบบอกรินดาว่า อย่าพาเฮเธอร์กลับมาที่นี่อีกเลย สามีของฉันมันแย่ ขอร้องล่ะ อย่าพาเฮเธอร์กลับมา ขณะเดียวกันที่ฝั่งเฮเธอร์ พอหล่อนรู้ว่ารินดาจะกลับบ้านมาดึกอีเปรตนี่มันก็วางยาให้มาร์กกิน แล้วพอมาร์กเมาในที่ ภาพทุกอย่างมันก็ตัดไป ฉากต่อมาตัดไปยังตอนกลางคืนรินดาที่กลับมาถึงบ้านจนดึกดื่นหล่อนก็เห็นมาร์คหลับรออยู่ก่อนแล้วแต่ทว่าอันที่จริงไอ้เจ้ามาร์คมันก็แค่แกล้งหลับเฉยๆดูท่าสิ่งที่เกิดขึ้นตอนที่ภาพตัดไปมันคงทำให้มาร์คหลับไม่ลงอย่างแน่นอนเช้าวันต่อมาไอ้เจ้ามาร์คมันก็รีบมาบอกรินดาว่าผมว่าเราไล่เฮเธอร์ออกไปเลยดีกว่าเดี๋ยวเราค่อยหาพี่เลี้ยงใหม่มาแทนก็ได้รินดาพอเห็นท่าทีแปลกๆของสามีก็งงหน่อยๆแต่ทว่าทันใดนั้นเฮเธอร์ก็เปิดประตูเข้ามาพอดีไอ้เจ้ามาร์คพอเห็นก็รีบเดินหนีไปทันทีจากนั้นรินดาก็บอกเฮเธอร์ไปว่าฉันไปหาพ่อและแม่เธอมาแล้วแต่ไม่ต้องห่วงไปหรอกนะฉันยังไม่ได้บอกเรื่องของเธอให้พวกเขารู้ตอนนี้ฉันรู้แล้วว่าพ่อแม่ของเธอโหดร้ายมากแค่ไหนแต่ถึงจะน่าสงสารยังไงเธอนั้นก็ต้องออกไปจากบ้านหลังนี้อยู่ดีฉากต่อมาแต่ไปยังห้อง present งานของรินดาที่บริษัทปรากฏว่าในขณะที่เธอกำลังนำเสนองานให้แก่ลูกค้าคลิปวิดีโอนำเสนอก็กลายเป็นการถ่ายทอดหนังสดที่มีมาร์กกับเฮเธอร์เล่นเป็นคู่พระนางแม่รินดาพอเห็นเธอก็ไม่สนใจงาน present อีกแล้วหล่อนรีบเก็บของแล้วตรงกลับมาที่บ้านทันทีพอกลับมาถึงบ้านรินดาก็บอกให้ลูกขึ้นไปรอบนห้องก่อนจากนั้นเธอก็ด่ามาร์กที่กล้าทำแบบนั้นกับเฮเธอร์ได้ลงคอนั่นเตียงของเรานะมาร์กไอ้เจ้ามาร์กก็บอกว่าตอนนั้นผมเมาผมไม่รู้ว่าตัวเองทำอะไรลงไปผมขอโทษนะลินดาว่าแต่ทำไมเฮเธอร์ถึงต้องมาทำแบบนี้กับเราด้วยลินดาก็บอกว่าเฮเธอร์มีพ่อแม่ที่แย่มากๆดูท่าหล่อนคงอยากมีครอบครัวใหม่ที่ดีกว่าเดิมละมังเธอจึงเลือกเข้ามาทางโคลอี้ยังไงล่ะเดี๋ยวนะตอนนี้โคลอี้อยู่ที่ไหนกันพูดจบลินดาก็ได้วิ่งขึ้นไปที่ห้องนอนของลูกแต่พอไปถึงปรากฏว่าโคลอี้ก็ได้หายตัวไปเสียแล้วฉากต่อมาพวกตำรวจก็เข้ามาเก็บหลักฐานภายในบ้านรวมถึงพูดคุยกับลินดาและก็มาร์คโดยทางตำรวจก็มีข้อมูลของเฮเธอร์ว่าหล่อนนั้นถูกรับเลี้ยงโดยพ่อแม่คนปัจจุบันแล้วตามประวัติของเธอเฮเธอร์เป็นเด็กที่ถูกทิ้งไว้ข้างโรงพยาบาลลินดาพอได้ยินชื่อโรงพยาบาลนี้เธอถึงกับขนลุกซู่เพราะมันคือโรงพยาบาลที่เธอแอบไปทำแท้งเมื่อตอนอายุ 18 หลังจากพวกตำรวจออกไปจากบ้านลินดาก็ยังคงนั่งช็อกไม่เลิกนี่มันไม่บังเอิญเกินไปหน่อยหรือไงจากนั้นลินดาก็เดินขึ้นไปเปิดดูกล้องวงจรปิดที่อยู่ในห้องนอนของโคลอีนั่นจึงทำให้ลินดาเห็นแล้วว่าเฮเธอร์นั้นแอบพาตัวลูกสาวของเธอไปแถมรอนยังท้าทายให้ลินดาตามมาเจอกันที่บ้านของมาร์คแบบคนเดียวห้ามพาใครมาด้วยทั้งนั้นลินดาไม่รอช้ารีบวิ่งมาที่บ้านหลังดังกล่าวทันทีพอขึ้นมาเจอหน้าลูกอีชั่วเฮเธอร์มันก็ใช้ปืนตะปูจี้น้องเอาไว้จากนั้นลินดาก็ถามเฮเธอร์ว่าทำแบบนี้ไปเพื่ออะไรเฮเธอร์ก็เลยบอกว่าฉันใช้เวลานานมากในการตามหาตัวคุณฉันตามไปดูกล้องวงจรปิดที่โรงพยาบาลเซนต์แอนโทนีจนสามารถตามสืบจนมาถึงตัวคุณบอกมาซิลินดาว่าตอนอายุ 18 คุณเคยทำอะไรไว้บอกมาเดี๋ยวนี้ก่อนที่ฉันจะยิงปืนใส่ลูกของแก รินดาที่เห็นลูกกำลังตกอยู่ในอันตราย เธอจึงยอมรับและพูดออกมาว่า เมื่อครั้งที่ตัวเองอายุ 18 เธอได้เอาเด็กไปทิ้งไว้ที่โรงพยาบาลเซนต์แอนโทนี ตอนนั้นเธอรู้สึกกลัวมากๆ ตอนนั้นฉันยังเด็ก ฉันจึงไม่อาจรับภาระที่เกิดขึ้นได้ แต่ฉันขอร้องแหละเฮเธอร์ อย่าเอาเรื่องนั้นมาทำร้ายโคอี้เลย ยายเฮเธอร์ก็บอกว่าทีแรกก็ไม่ได้ตั้งใจให้เป็นแบบนี้ ฉันแค่อยากรู้ว่าคุณอยู่ยังไง มีความคิดถึงลูกตัวเองที่เอาไปทิ้งไว้บ้างหรือเปล่า แต่พอฉันมาอยู่ด้วยแล้วก็เข้าใจเลยว่า มีความสุขกับโคอี้แล้วลืมคนทั้งคนที่ตนเองทิ้งเอาไว้ อย่างกับเศษขยะชิ้นหนึ่งได้ลงคอ นั่นแหละฉันถึงเปลี่ยนใจว่าจะทำลายครอบครัวของพวกแกให้สิ้นซากรินดาก็บอกว่าไม่นะ ช่วยฟังฉันก่อน ในคืนนั้นที่ฉันเอาลูกไปทิ้ง ฉันได้คล้องสร้อยเส้นนี้ไว้กับลูกด้วย แล้วเมื่อ 8 ปีก่อน ฉันเองก็ได้ออกตามหาลูกของฉันด้วย แล้วนั่นก็ทำให้ฉันพบความจริงว่า ลูกของฉันเธอตายไปพร้อมกับแม่บุญธรรมในอุบัติเหตุทางรถยนต์ แล้วนับตั้งแต่นั้นมา ฉันก็ใส่สร้อยเส้นนี้เอาไว้ตลอด ขอโทษด้วย แต่เธอไม่ใช่ลูกของฉันจริงๆเฮเธอร์พอได้ฟังเรื่องนี้เธอก็รับไม่ได้ น้ำตาที่พรั่งพรูออกมาแสดงถึงความเสียอกเสียใจเป็นอย่างยิ่ง ชีวิตของเธอที่ต้องทนอยู่กับพ่อโรคจิตมานานแสนนาน ชีวิตของเธอที่อยากเจอแม่ตัวเองสักครั้งหนึ่ง พูดจบยายเฮเธอร์ก็เหมือนจะมีอาการสติหลุดพยายามใช้ปืนยิงตะปูแทงแขนตัวเอง รินดาพอเห็นจึงพยายามเข้าไปห้าม แต่นั่นก็ทำให้เธอโดนฟาดด้วยปืนตะปู จนล้มหัวทิ่มตกลงไปข้างเตียง ไม่นานจากนั้นอยู่ดีๆเจ้ามาร์กมันก็วิ่งขึ้นมาบนห้อง พอเขาเห็นว่าลินดาล้มลงไปแล้ว ไอ้เจ้ามาร์กก็แกล้งทำชมเฮเธอร์ว่าเธอทำดีแล้วล่ะ ต่อไปนี้เราจะได้อยู่ด้วยกันไง แต่ทว่ายายเฮเธอร์มันก็รู้ทัน เธอลั่นไกรัวปืนตะปูใส่หน้าอกของมาร์กไปเลยถึง 4 นัด จังหวะเดียวกันรินดาก็ลุกขึ้นมาพุ่งเข้าใส่เฮเธอร์ สู้กันไปสู้กันมา รินดาก็จับเฮเธอร์เหวี่ยงทะลุกระจกตกลงมาข้างล่าง เรียกได้ว่างานนี้ทุกอย่างคงจบสิ้นแล้วแน่ๆแต่ทว่าพอภาพตัดมาที่สนามหญ้าร่างของเฮเธอร์มันก็ได้หายไปเสียแล้ว1 ปีต่อมา ปรากฏว่ารินดากับมาร์กก็ได้พาโคลอี้ย้ายมาอยู่ที่บ้านหลังใหม่ หลังที่อยู่ไกลแสนไกล เพื่อไม่ให้พวกเขาได้เจอกับเฮเธอร์อีกเลยทั้งชีวิต แล้วในฉากสุดท้ายของเรื่องนะขบวนรถไฟขบวนหนึ่ง ปรากฏว่าเฮเธอร์เธอก็ยังสบายดี แถมตอนนี้เธอก็กำลังอุ้มมาร์คจูเนียร์ลูกชายแสนน่ารักของเธอไว้ในอ้อมกอด ไม่บอกก็ขอเดาได้เลยว่าเฮเธอร์หล่อนคงกำลังเดินทางไปหามาร์คและลินดา เดินทางไปเจอปัญหาที่ตัวเองได้ก่อเอาไว้ แต่ในครั้งนี้มันจะไม่ใช่ปัญหาของเธอแค่เพียงคนเดียวอีกต่อไป แล้วเรื่องราวของแนนซี่แคมพี่เลี้ยงซ่อนหลอน ก็จบลงเพียงเท่านี้ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์และกดติดตามเป็นกำลังใจให้พวกเราได้นะครับ